สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมวัดค่าความชื้นในดินโดยใช้ Capacitive Soil Moisture Sensor ร่วมกับ Node MCU ESP8266 Wi-Fi Module โดยใช้แอปพลิเคชัน Blynk และแจ้งเตือนผ่าน Line Notification นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ก็ผมที่ใช้ในส่วนของตัว Node MCU ครับ ESP8266 Wi-Fi Module นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับจอ LCD ขนาด 16x2 I Square C ครับเพื่อแสดงผลการทำงานของตัวโปรเจกต์ของเรานั่นเองครับ โดยตัว LCD นั้นนะฮะจะทำการแสดงค่าความชื้นของดินที่วัดได้จากตัวเซ็นเซอร์นะครับพร้อมสถานะการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชัน Blynk นั่นเองครับที่เราใช้แอปพลิเคชัน Blynk เพื่อไว้สำหรับในการนะครับดูค่าในส่วนของตัวค่าความชื้นที่วัดได้จากตัวเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะเป็น นะครับวัดลงบนดินนะฮะที่ใช้ปลูกต้นไม้ต่างๆ ได้นั่นเอง โดยการดูผ่านออนไลน์อินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชัน Blynk นะฮะสามารถที่จะทำการ Connect กับนะครับระบบอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะดูในระยะที่ห่างไกลได้โดยใช้ตัว Node MCU Wi-Fi Module ในการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi Router นั่นเองครับและถ้าเกิดว่าค่าความชื้นนะที่วัดได้ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้นะซึ่งจะทำการเซตโดยการกดสวิตช์ครับก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification เพื่อให้ผู้ใช้งานนะฮะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้ค่าความชื้นของดินนะครับต่ำกว่าค่าที่กำหนด เพื่อไว้สำหรับในการเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ หรือเอาไปควบคุมระบบอย่างอื่นได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งก่อนการใช้งานครับทางเราแนะนำให้ใช้ในส่วนของตัวแก้นะครับตัว SSID กับ Password นะครับที่อยู่ใน Node MCU ให้เข้ากับตัวนะครับ Wi-Fi router ของเราก่อนนะครับ เพื่อให้ตัว Node MCU นั้นทำการเชื่อมต่อและเข้าเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันรวมถึงนะครับ Line Notification และแอปพลิเคชัน Blynk ด้วยนั่นเองครับและสำหรับการทดสอบครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว power supply ที่เสียบกับนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนชนิด USB ขนาด 5 โวลต์ไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์นะฮะเนื่องจากว่าในขณะที่ตัวนะครับ Node MCU ของเราทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะก็จะทำให้มีการกินไฟเกิดขึ้นมากนะครับ ฉะนั้นจึงใช้กระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์เพื่อนะประสิทธิภาพในการทำงานของตัวโปรเจกต์นะครับให้ดีที่สุดนั่นเองครับและสำหรับการทดสอบครับก็ไม่มีเรื่องยากหลังจากที่เราเปลี่ยนในส่วนของตัว SSID Password ของตัว Node MCU ใน Wi-Fi แล้วนะฮะทีนี้เราก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ รอสักพักหนึ่งครับนะฮะตัว Node MCU ของเราทำการ Connect เข้าสู่นะครับสัญญาณ Wi-Fi ครับและจะทำการ print ในส่วนของตัว IP address และค่านะครับในส่วนของตัวความชื้นนะครับที่วัดได้จากตัว soil นะครับที่เป็นระบบ Capacitive นั่นเองครับสำหรับตัวระบบ Capacitive นี้ก็จะอาศัยนะครับในส่วนของการเปลี่ยนนะในส่วนของนะครับค่าความจุ ประจุไฟฟ้านะฮะที่อยู่บนตัวเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดมีความชื้นมากค่าความจุจะลดนะแต่ว่าถ้าเกิดค่าความชื้นน้อยค่าความจุที่เกิดขึ้นบน PCB ของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมาก ฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะหาค่าแปรผันและแปลออกมาเป็นค่าความชื้นดินได้นั่นเอง ก็จะมีเสถียรภาพมากกว่าการวัดค่าความชื้นดินโดยใช้เซ็นเซอร์เป็นแบบแท่งอิเล็กโทรดเสียบลงไปในดินโดยตรงนั่นเองครับ นะเมื่อเราวัดได้แล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับตอนนี้วัดได้0และ ในส่วนตัวแอปพลิเคชันครับเราก็จะทำการกดปุ่มนะครับสามเหลี่ยมที่อยู่ทางด้านบนขวามือนะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการแสดงค่านะครับของตัวแอปพลิเคชัน Blynk นี่ครับทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำนะฮะพอหมาดๆครับลองวางลงไปบนในส่วนตัวเซ็นเซอร์จากเดิมนะฮะที่วัดได้ 0% นะฮะณตอนนี้ครับ ตอนนี้เห็นไหมครับค่าพุ่งขึ้นไปถึง 60% แล้วนะฮะ ในขณะเดียวกันครับเดี๋ยวเราดูที่ Line นะครับลองดูที่ Line ครับผมเอาในส่วนของตัว กระดาษทิชชู่ชุบน้ำออกแล้วนั่นเองครับ ทีนี้นะครับก็จะลดลงต่ำกว่าค่า 10% ที่เราเซตไว้เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับบางที Line มันอาจจะช้าบ้างนิดหน่อยนะครับ เราสามารถที่ทำการกดนะครับในส่วนของตัวสวิตช์ตัวนี้เพื่อไว้สำหรับในการเปลี่ยน นะครับค่าความชื้นนะฮะที่เราต้องการได้ระหว่าง 1 ถึง 100% นั่นเองครับ สมมุติผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 40% แล้วกันนะครับตอนนี้ประมาณนี้ครับก็กดค้างพอถึงเกิน100ปุ๊บมันก็จะเซตเป็น0วนลูปลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงครับสำหรับ LINE ครับมันจะช้านิดนึงครับ จากเดิมตอนนี้นะครับผมใช้ กระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอมันหมาดครับกดลงไปบนตัวเซ็นเซอร์วัดได้อยู่ที่ประมาณ 60% แล้วลองดู Line Nortifi ครับ ผมเอากระดาษทิชชู่ออกเรียบร้อยครับ นะครับมันจะช้านิดนึงครับตรงส่วนนี้ นะครับก็มาแล้วครับ นะครับและสำหรับการนะครับแสดงผ่านค่า Blynk นะครับเราลองดูในส่วนของตัว เซนเซอร์นะครับแปะลงไปใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำแปะไปยังบนเซนเซอร์ก็จะเห็นตอนนี้แอปพลิเคชัน Blynk ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือจะแสดงค่าให้เหมือนกับตัวที่หน้าจอเลยนั่นเองครับสามารถดูออนไลน์ใน ระยะไกลได้นั่นเองครับ นะครับเดี๋ยวเราดูที่ Line Nortifi อีกทีนึงครับบางทีอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ กดลงไปนะครับกระดาษทิชชู่ชุบน้ำ วัดได้อยู่ที่ประมาณ 60% นะครับตอนนี้ทั้งบนหน้าจอและในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Blynk เราออกมาครับ มาแล้วครับเมื่อกี้ไลน์มันน่าจะช้านิดนึงครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะตอนนี้ก็คือเวลา 4:36 น.นั่นเองครับเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบนะในส่วนของตัวระบบวัดค่าความชื้นในดินโดยใช้ Capacitive Soil Moisture Sensor ซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบแท่งอิเล็กโทรดเสียบลงไปนะครับเนื่องจากว่าป้องกันการรบกวนและมีค่าที่แม่นยำกว่าผ่านแอปพลิเคชัน Blynk และแจ้งเตือนผ่าน Line Notification นั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบควบคุมนะครับวัดค่าความชื้นดินโดยใช้ Capacitive Soil Moisture ควบคุมด้วยตัว Node MCU ESP 8266 ดูผ่านแอปพลิเคชัน Blynk และแจ้งเตือนผ่าน Line Notification แต่เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ